นี่ นี่
ที่ไปผู้ไปซับอันนั้นให้กูผู้
เลย
ที่เกะ
ปากปาก
หนึ่งข้าวข้าวใส่หมวยหนึ่งอุ่นข้าว ซับต้นน้อยๆอ่ะเราจะเฮ็ดต้นใหญ่เลยได้
ไปรูด
อุ่นข้าว ข้าวที่หนึ่งแล้วเราก็มาอุ่นอีก ข้าวเหนียว เหนียวจริงๆ
แล้วขาไม่ดีหลุด
มันหนาวเฮ้ยบักอันนั้นก็ได้ อืม
เอาไปทีมเอาไปทีมเขาป้าบุญ อืม
นึ่งแต่ละมือให้เต็มมวยนี่ก็พอบอกเต็มก็ย่าเพราะคนบ่ได้กินข้าวหลาย มาเบิ่งมาข้าวก็เบิ่งข้าวเย็นนะแม่ ดูรถอู้มาข้าวก็บ่เบิ่งข้าวเย็น มันก็เหลือกินในใจถูกข้าวบ่พอกินได้เฮ็ดดินนะเด้อ ซื้อข้าวทางเพลอแน่มันแห้งก้อมได้ ถ้ากินทิ้งกินขว้างนะคะ ข้าวนะคะ อืม
แต่ข้าเจ้าให้เรื่องปีนี้
ใช่เทิงพุ่นบ่
น่ารู้มั้ย
อ่าใช่โรด ชิเลอบัน อืม ยุงนั่น ยุงนะจ๊ะ นี่ ยายไปหามาวันนี้อันนี้ตะวานนี้พูน นี่จะแกง วันนี้ รถเอ้ย
กินขามอยู่คุณ
รถ ว้ายมาเอาหอยไข่ให้หน่อยมา พอแล้วมาขามนะมือใหม่ฉังเก็บ อัน โอ้ยงาเดียวได้นี่แม่นมันเบิดอันนั้น ได้จะดอกมัน
ใบมันมีแหละ
ใบมันก็บ่ฮู้ทีมแล้วมันอยู่สูงยามันดอก ไว้หั่นน่ะ
โอ้ยหัวให้คือเอาบ้างใหญ่ขึ้น โหดทิมเบิด ใบ
พอดีแล้วบักยาขึ้นไปเอา บักแอมก็เห็น นั่นน่ะ
เอา เอาเรือติดไปมองมันเนี่ย
ตะเกียงอันนี้นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าว เก็บไว้เอาใส่
ขึ้นต้นน้อยๆมันก็ คือหาต้น เป็นงานแค่นี้
อืม หักทีมแน่ขี้ดินนะครับเอ้ย นี่ไง ซื้อมาไว้เลยแหละ
ว่าท่านเบิดซื้อมาไว้
ไปซื้อ
บอกให้ปวดขาคักเนาะแม่เนาะ
ไปฉีดยาเลยเด้
แต่อีตนเรา
ไปฉีดแล้ว
มันปวดนี่นะเอาคือมันปวด ให้เอาให้ฉีดยานะ
ฉีดชงร้อยละ มันก็ใครแล้วมันช่างได้ยางเนาะ ความเยอะไปกินเป็ดเถอะ
เออมันผิดแห้งนะเป็ด ไก่ยังไม่เท่าไหร่นะเป็ดผิดหลาย
สัตว์ปีกอย่าไปกิน
ปวดขา
ไปแบกเอากระชอบข้าวอันนั้นมาม่าไปรถเอ้ย
ข้าวอยู่ไหน
ข้าวอยู่ในเฮือนกูเราทุยอยู่ห้องกูพวก มาม่า
เอามาตนาบ่
อย่าให้ ให้มีอย่าให้มีข้าวเย็นเด้อบัด มันเหนียว
เออ เอามัน เอาของเขากินมาเนี่ย
อืม ข้าวค่ะ ใส่ติบข้าวแล้วค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะนี่ อุปกรณ์การนึ่งข้าว ข้าวเก่าข้าวใหม่ นึ่งให้สุต้ากินมื้อแลงนี่แกงผักหวาน ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย